มีแฟนเป็นครูได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความรัก เขาบอกว่าครูน่ารักให้ทั้งความรักให้ทั้งความรู้ หากใครอยากได้เป็นแฟนอยากเดินควงแขนต้องลองจีบดู ที่อยากให้เธอได้รู้ อาชีพครูไม่ง่ายได้ เพราะครูต้องเตรียมการสอนง่วงนอนก็ต้องทนคนอื่นเลิกงานกลับบ้านนอน แต่เป็นครูต้องเตรียมแผนการสอน เวลาพักผ่อนไม่ค่อยมี แบบนี้แล้วเธอจะรอได้ไหมอดทนไว้หรือเปล่า รวยก็ไม่รวยเหมือนใครเขาจะอายใครไหม หน้าที่ของครูคือสอนนักเรียนที่รู้ตัวเองได้ แต่ว่าไอ้เรื่องของหัวใจ แค่อยากให้ใครมาช่วยดูแล
จบค่ะ ว้ายน้องฉันมาแล้ว